ตอนนี้ถึงมหาลัยแล้วค่ะ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อุ๊ยเปื้อนเลย ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
หลับตาเดินหรือว่าตาบอด เดินมาถึงไม่เห็นว่าจะชนคนอื่น
นี่นาย จริงๆ แล้วฉันไม่ได้ผิดด้วยซ้ำ นายเป็นคนเดินตัดหน้าฉันก่อน แต่ฉันก็เป็นฝ่ายขอโทษนายจะมาว่าอะไรฉันอีก
สวยอะไรแต่เช้าเนี่ย ต้องมาเจอคนพูดไม่รู้เรื่องแบบเธอเนี่ย แต่ก็เอาเถอะ ฉันยกโทษให้ก็ได้ ไม่อยากเสียเวลา
คนอะไรวะเนี่ย ตัวเองผิดแท้ๆยังจะมาว่าคนอื่นอีก เปิดเทอมวันแรกก็ซวยเลยฉัน โอ๊ย เออ วันนี้มีไปไหนป่ะ ไปเที่ยวห้างกันไหม เมื่อวานฉันเพิ่งไปห้างมาพอดีเลย วันนี้ฉันก็กะจะไปอยู่เหมือนกัน เออ เดี๋ยววันนี้ไปช้อปปิ้งกันนะ ไว้เจอกันตอนเย็น รู้แล้วน่ะ เจอกัน บาย เอ๊ะทำไมรสชาติน้ำมันแปลกๆ เฮ้ย ฉันขอโทษ เดี๋ยวฉันไปซื้อให้ใหม่นะ
ตอนเช้าทำเสื้อฉันเปื้อน ตอนบ่ายจะมากินน้ำแก้วฉันอีกเหรอ เธอนี่มันตัวซวยตัวน่ารำคาญจริงเลย ต่อไปอย่ามาใกล้ฉันอีกนะ
ทำไมต้องหงุดหงิดขนาดนั้นด้วย ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ทำไมต้องพูดแรงขนาดนั้นด้วยอะ
เฮ้ย ไอ้เป็นไร ทำไมวะเปิดเทอมวันแรกนี่มีอะไรให้เซ็งขนาดนั้นเลยไงหรือว่าไม่ถูกใจบ้านที่ฉันซื้อไว้ให้อยู่ฮะ
ก็แค่เซ็งๆนิดหน่อยอะพี่ พอดีไปเจอคนเพี้ยนๆที่มหาลัยอะแต่ก็ช่างเถอะ คงไม่เจอกันอีกแล้วมั้ง
ฮัลโหลอ๋ออยู่หน้าบ้านแล้วเหรอได้เข้ามาได้เลยนะพี่นั่งรอข้างในละ
ใครมาหาพี่
อ๋อรูเมทแกไงพอดีว่าน้องสาวของเพื่อนฉันเนี่ยเรียนที่เดียวกันกับแกเลยมันก็เลยฝากให้ฉันเนี่ยช่วยดูแลน้องสาวมันทีเนี้ยฉันก็เลยฝากให้แกเนี่ยดูแลต่อฉัน
ฮะ รูเมททำไมพี่ไม่ปรึกษาผมก่อนนะ
สวัสดีค่ะ พี่โมเดล
นี่เธอเองเหรอ
นี่นาย
เอ้าสองคนรู้จักกันเหรออุ้ยงั้นดีมากๆเลยอ่ะนี่ไอ้งั้นพี่ฝากดูแลอิงฟ้าหน่อยนะ
ไม่ ผมไม่ดูแลยายนี่เด็ดขาด ถ้าให้ผมดูแลยายนี่อ่ะผมจะไปอยู่ที่อื่น
หนูก็ไม่อยากอยู่กับนายนี่เหมือนกัน หนูจะไปอยู่หอ ถ้าไม่ใช่เพราะเกรงใจพี่โมเดล ที่อุตส่าห์ซื้อบ้านไว้ให้ฉันได้อยู่สบายๆกับนายนั่นนะ ฉันไม่ทนอยู่ที่นี่หรอก นี่ นาย ทำอะไรของนายเนี่ย
พื้นที่ส่วนรวมฉันจะแบ่งครึ่งไว้ ถ้าฉันอยู่ด้วยห้ามล้ำเส้นเด็ดขาด
ฮะ นายต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ เฮ้ย นี่เธอจะทำบ้าอะไรของเธอบอกแล้วไงว่านี่เป็นเส้นกั้น เฮ้ย เฮ้ย ออกมานี่ มาเอามานี่เอามานี่
เออ งั้นแบ่งเขตก็ได้ เพราะฉันไม่อยากอยู่ใกล้คนแบบนายเหมือนกัน
ฉันก็ไม่อยากอยู่ใกล้เธอเหมือนกัน
หาอะไรกินรองท้องสักหน่อย ก่อนไปมหาลัย ขี้งกขี้เหนียวนะใช่ไหม ฉันจะกินให้หมดเลย
เฮ้ย นี่ฉันติดป้ายเอาไว้แล้วยังจะเอามากินอีกเหรอฮะอ่านภาษาไทยไม่ออกหรือไง
เห็นแต่กิน พี่โมเดลก็บอกนี่ อยู่บ้านเดียวกัน มีอะไรก็ต้องแบ่งกัน ฉันก็เลยหยิบมากิน
เฮ้ยหยุดกินได้ละฉันไม่ให้กิน
ไม่ ฉันไม่หยุด ฉันจะกินให้หมด แล้วก็กินให้หมดบ้านด้วยแบบ
ถ้าเธอไม่หยุดกินขนมฉัน ฉันจะกินเธอแทนนะ
ไม่กินก็ได้ ไอ้คนโรคจิต
ยายนี่เนี่ยเวลาเขินก็น่ารักเหมือนกันฮะ มีอะไร มาเกาะแขนฉันทำไมเนี่ย
เออนายเหมือนมีคนเดินตามฉันตั้งแต่คณะแล้วอ่ะฉันกลัวนายลองหันไปมองให้หน่อยสิมันยังเดินตามอยู่ไหม
นิ่งๆไว้ มันจะได้เข้าใจว่าเราเป็นแฟนกัน มันจะได้เลิกตามเธอ เลิกยุ่งกับเธอสักที โทษทีอะเดี๋ยวมันไม่เชื่อว่าเราเป็นแฟนกัน มันไปละ
ขอบคุณมากนะนายถ้าไม่ได้นายฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทีหลังก็กลับบ้านพร้อมฉันก็แล้วกัน เธอจะได้ไม่ต้องมาเดินคนเดียวแบบนี้อีก มันอันตราย
นายก็รู้จักเป็นห่วงรู้จักแคร์คนอื่นเหมือนกันนี่ดูไปก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย
นี่เธอ เห็นเสื้อยืดสีขาวของฉันบ้างไหม ฉันไม่แน่ใจว่าลืมไปไว้ที่ไหนอ่ะ
เอ๊ะ ตัวนี้หรือเปล่า ฉันขอโทษนะฉันแค่อยากตอบแทนนายที่นายช่วยฉันอะฉันก็เลยเอาเสื้อไปซักให้ฉันไม่คิดว่ามันจะเปื้อนอะ
ทำไมจุนไม่เข้าเรื่องแบบนี้อะเธอรู้ไหม เสื้อยืดตัวเนี้ยแม่ฉันซื้อให้ฉันก่อนที่ท่านจะเสีย ทำไมเธอเอาไปซักแล้วไม่ถามอ่ะ
ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆฉันขอโทษ
ฉันไม่แปลกใจเลยที่พี่ชายเธอไม่อยากดูแลเธอ เพราะเธอมันเป็นตัวปัญหาสร้างแต่ความวุ่นวาย เป็นตัวภาระแบบนี้เนี่ยเล่นหัวเราะไปวันๆ คนแบบเธอเนี่ยคงไม่สนใจความทุกข์ของคนอื่นหรอก
เอ้า ไอ้ไอ้อิงฟ้าไปไหนอ่ะ ไม่อยู่เหรอ โอ้ยพี่อุตส่าห์เอาขนมมาฝากอิงฟ้าโดยเฉพาะเลยเนี่ย
หนีออกจากบ้านไปแล้วมั้งครับพอดีผมทะเลาะกับอิงฟ้านิดหน่อยอะ
เอ้าไอ้ทำไมไม่ใจเย็นหน่อยวะสงสารอิงฟ้าเขา
พี่ก็ดูสิ อิงฟ้าทำเสื้อที่แม่ซื้อให้ผมเปื้อนหมดแล้วเนี่ย จะให้ผมไม่โมโหได้ไงสร้างแต่ปัญหาแบบเนี้ยถึงว่าไม่มีใครอยากอยู่ด้วยพี่ชายก็ยังไม่เอาเลยผมว่าพี่รีบส่งอิงฟ้ากลับไปให้พี่เขาเถอะคนแบบนี้เนี่ยผมอยู่ด้วยไม่ไหวว่ะ
โอ้ยไอ้เดี๋ยวนะแล้วแกได้พูดแบบนี้กับอิงฟ้าไปหรือเปล่าที่บอกว่าจะไล่กลับไปหาพี่ชายแล้วก็บอกว่าอิงฟ้าเป็นตัวภาระได้พูดเปล่า
ก็พูดแบบนั้นแหละทำไมอ่ะพี่
โอ้ยไอ้ แกรู้ไหมว่าพี่ชายอิงฟ้าเนี่ยคือครอบครัวคนเดียวที่เหลืออยู่ของอิงฟ้าที่เสียไปแล้วจากอุบัติเหตุตอนที่จะไปรับอิงฟ้าอิงฟ้าเลยโทษตัวเองมาตลอดเลยทีนี้อิงฟ้าเลยต้องรักษาอาการซึมเศร้ามาตั้งนานพี่อะสนิทกับพี่ชายอิงฟ้าเขาพี่ก็เลยต้องรับอาสามาดูแลเนี่ยเฮ้ยป่านนี้จะคิดมากไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ผมจะไปตามหาอิงฟ้าถ้าอิงฟ้ากลับมาพี่โทรบอกผมนะ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
อ้าวแฟนไม่มาแสดงว่าโสดอะดิไปกับผมนะ
ปล่อยปล่อยฉันนะ
อืม
ช่วยนะคะช่วยนะคะ
แกอย่ามายุ่งกับแฟนฉันนะเว้ย
ฉันชอบน้องอิงฟ้ามาก่อนแกอีกเว้ย
คุณตำรวจช่วยนะคะทางนี้มีโรคจิตค่ะ นายเป็นไรหรือเปล่าฉันขอโทษนะที่ทำให้นายเจ็บอ่ะฉันสร้างปัญหาให้นายอีกแล้วใช่ไหมฉันขอโทษนาย
ไม่เป็นไร เธอไม่ได้สร้างปัญหาอะไรทั้งนั้น เธอไม่ได้ทำผิดอะไร ไม่ต้องร้องนะ ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ต้องกลัวนะ นี่เธอจะไปไหนอะ
ฉันว่าฉันจะย้ายไปอยู่ที่อื่นอ่ะ ฉันไม่อยากสร้างปัญหาอะไรให้นายปวดหัวอีก ฉันไปแล้วนะ ขอบคุณนายมากนะที่คอยดูแลฉันอ่ะ
อย่าไปเลยนะ เออคือชีวิตฉันน่ะสงบสุขมาเยอะแล้วอะอยากให้เธอมาสร้างความวุ่นวายมาสร้างปัญหาในชีวิตฉันน่ะ
นายพูดว่าอะไรนะ ฉันไม่เข้าใจอ่ะ
ฉันชอบเธอนะเธออยู่ที่นี่ต่อเถอะนะคือถ้าเธอไม่อยู่ที่นี่แล้วอะฉันคงไม่ชินน่ะ
ก็แค่นั้นแหละ นึกว่าจะไม่ยื้อกันซะแล้ว เพราะว่าฉันก็ดันชอบคนเย็นชาแบบนายเหมือนกัน
นี่โทรศัพท์คุณไปไหนทำไมผมโทรไปคุณไม่รับ
ฉันไม่รู้ค่ะ
อย่าคิดมาตกติดกับผมนะผมไม่ชอบ
เฮ้ย มือถือใคร เฮ้ย
เอามือถือมา ฉันบอกให้เอามือถือขึ้นมาไง
ไม่ มือถือเครื่องนี้เป็นของผู้หญิงคนนี้แล้วเขามาขอความช่วยเหลือจากผม คุณทำร้ายเธอใช่ไหม
งั้นเหรองั้นแกก็เรียกรปภมาดิแกกล้าเรียกไหมล่ะถ้าแกไม่กล้าฉันเรียกเองรปภครับรปภครับช่วยด้วยครับรปภรปภช่วยผมด้วยครับช่วยด้วยครับรปภ
มีเรื่องอะไรกันครับ
ผู้ชายคนนี้ครับผมขโมยมือถือผมไปอ่ะ
ผมเปล่านะครับผมไม่ได้ขโมยเลยนะครับ
ผมขอดูมือถือนั่นหน่อยครับ ของคุณจริงด้วย มาขโมยของในที่โจ่งแจ้งแบบนี้เลยเหรอ มานี่เลย
เฮ้ย โอ๊ย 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 ปล่อยผมนะครับ คุณกำลังเข้าใจผิดแล้วอะ
มีอะไรไปพูดกับตำรวจกันแล้วกัน ฮัลโหลครับ สถานีตำรวจใช่ไหมครับ มานี่คิดจะหนีเหรอ
เอานี่ไป
เฮ้ย
โอ๊ย
ไปเลย
ปล่อยฉัน โอ๊ย
มานี่
เจ็บ ปล่อยโอ๊ย
เข้าไป
โอ๊ย
ไป
เฮ้ย หยุดนะเว้ย เฮ้ย คุณเปิดก่อน เปิดก่อนคุณเปิดประตูลงมาก่อน
คุณเนี่ยโอ๊ย อะไรของคุณเนี่ย
เดี๋ยวก่อนคุณลงมาก่อน
ผมบอกว่าอย่ามายุ่งกับผมใส่หัวไป ผมบอกให้ไปไง
เฮ้ยคุณ เฮ้ยคุณตำรวจครับ ช่วยด้วยครับ
เฮ้ย
ไอ้หมอนี่มันขโมยมือถือผมไปครับ
อะไรของมันวะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับคุณตำรวจนี่นะครับ
คุณครับ ลงมาจากรถด้วยครับ ผมบอกให้ลงจากรถครับ
มันโกหกครับคุณตำรวจผมไม่ได้เอาอะไรของใครไปทั้งนั้นแหละไม่เชื่อคุณตำรวจค้นตัวผมได้เลยครับ
ลองดูในรถสิครับ
เป็นไปได้ไงครับคุณตำรวจผมไม่ได้ไปนะครับมันใส่ร้ายผมอยู่
ผมขอเชิญตัวคุณไปโรงพักด้วยครับ ไปครับ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณ
คุณ ช่วยด้วยอ่ะฉันกลัวฉันหายใจไม่ออกอ่ะ
ใจเย็นๆนะครับกระจกยังเปิดอยู่ยังมีอากาศนะครับคุณค่อยๆหายใจนะครับหายใจ โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปตามคนมาช่วยนะครับ
ไม่นะฉันกลัว
คุณไม่ต้องกลัวนะครับนี่ผมอยู่นี่กับคุณไงคุณทำใจให้สบายนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เอาละครับ คุณชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อบิวค่ะ
ผมชื่อตั้มนะครับ
คุณจะไปไหนอะคุณอย่าทิ้งฉัน คุณ
ผมจะไปหาอะไรมาเปิดกระจกครับ
ไม่เอาอะคุณฉันกลัวคุณอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะ
โอเคครับผมจะไม่ทิ้งคุณผมจะอยู่ที่นี่กับคุณครับงั้นลองบัตรนี้ดูครับ
คุณทำอะไรอะ
จะกดกระจกลงครับ
เดี๋ยวฉันช่วยนะ คุณ มันไม่ขยับเลยอะ
คุณอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับเดี๋ยวผมไปหาตัวช่วยก่อนเชื่อใจผมนะครับผมไม่ทิ้งคุณแน่นอนเดี๋ยวผมมานะครับ
คุณ
ผมมาแล้วครับ
คุณกลับมาช่วยฉันจริงๆด้วย
ผมบอกแล้วไงครับว่าผมจะไม่ทิ้งคุณ
ผู้ชายคนนี้พยายามช่วยชีวิตฉันทั้งๆที่เราเพิ่งรู้จักกัน คุณ อย่าพยายามเลยมันไม่ได้ผลหรอก
ต้องได้สิ ก่อนฟ้ามืดผมจะช่วยคุณให้ได้ผมสัญญา
คุณ ฉันไม่กล้าอยู่ที่นี่คนเดียวตอนกลางคืนอ่ะ
คุณจะไม่อยู่คนเดียวแน่นอนรอผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมมา
ตั้ม ตั้ม ตั้มอย่าไป ไหนคุณบอกว่าคุณจะไม่ทิ้งฉันไง ตั้ม
ในรถผมมีไอ้นี่อยู่พอดีเลยเดี๋ยวผมแสดงอะไรให้ดู เป็นไงบ้างครับคุณ รู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยัง
สามีของฉันเขาก็ชอบเล่นตลกแบบนี้ให้ฉันดูค่ะ
แต่การแสดงครั้งนี้ไม่เหมือนที่คุณเคยดูมาแน่นอนเชื่อผมเพราะว่าใครจะมาแสดงตลกกลางลานจอดรถแบบเราสองคนบ้าง
ปากหน่อย
เออผมมีนี่ด้วย ทนะ เฮ้ย
ผู้ชายคนนี้ทำให้ฉันยิ้มได้ เขาทำให้ฉันหายกลัว แล้วเขาก็ทำให้ฉันเนี่ยอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป
เป็นอะไรไปคุณ
ที่คุณทำอ่ะมันไม่มีประโยชน์หรอกยังไงฉันก็ออกไปจากรถนี่ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
แต่ในความเฮงซวยเนี่ย มันยังมีเรื่องดีๆอยู่นะครับ คุณนอนพักเอาแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะอยู่ข้างๆคุณเอง
โอ๊ย เฮ้ย คุณกลับมาได้ยังไงอะ ตำรวจเขาไม่ว่าแล้วเหรอ
ผมก็บอกกับตำรวจว่าเราเป็นผัวเมียกันไงกระทบกระทั่งกันนิดนึงมันก็คงเป็นเรื่องปกติแล้วมั้ง ไอ้หน้าจืดนั่นมันเข้าใจผิดไปเองโคตรเสียเวลาเลยผมว่าเรากลับบ้านกันดีกว่าบิว
ไม่
เฮ้ยนี่หยุด
โอ๊ย
คุณจะไปไหนอะคิดว่าจะหนีผมรอดเหรอ
โอ๊ย
เฮ้ย
เลย
หยุด
แกทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย นี่แก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแกจะบ้าอะไรวะปล่อยนะเว้ย
บิวลงมา
เฮ้ย บิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลิ้มลองรสชาติของการโดนขังดูบ้างแล้วกันว่ามันเป็นยังไง
เฮ้ย นี่ก็เย็นแล้ว แกนอนรอในรถไปเลยแล้วกันเดี๋ยวตอนเช้าก็คงมีคนมาช่วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยฉันนะเว้ยนางบ้าปล่อยดิ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อน บิว บิว
ต่อไปนี้ชีวิตของฉัน จะมีผู้ชายคนนี้อยู่เคียงข้าง และฉันก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้ว